ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาครับรัฐบาลของไทยเราไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยให้อำนาจกองทัพเต็มที่กับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนพร้อมกับเขมรตอนนี้อัปเดตออกมาครับโกลาหลมีการใส่ร้ายป้ายสีไทยเราโดยก็มีการอ้างจากมาลีโสเจตาอีกแล้วนะครับรวมไปถึงล่าสุดฮุนเซนนั้นเล่นบทตีสองหน้าครับเข้าไปฟ้องโลกฟ้อง ยู เอ็น แต่ว่ายังวางกำลัง บี เอช คิว นั้นเตรียมความพร้อมเต็มที่มาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันก่อนที่ล่าสุดนั้นมีรายงานออกมาครับว่านายกรัฐมนตรีของไทยเราให้อำนาจไฟเขียวเต็มที่กับกองทัพไทยบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดภาคอีสานของไทยเรานะครับรวมไปถึงตัดสินใจได้ทันทีหากว่าสถานการณ์แนวชายแดนนั้นแย่ลงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีการใส่ร้ายป้ายสีจากเขมรเป็นอย่างมากนะครับเพราะล่าสุดเพิ่งมีรายงานออกมาจากมาลีโสเจตาก็เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเองนะครับที่ออกมาแถลงยืนยันว่าเขมรนั้นไม่ได้มีการยั่วยุตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับอ้างเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นัดเลยทีเดียวโอ้โหถ้าเกิดได้ยินดังขนาดนี้ผมคิดว่าเขมรเองก็คงไม่ทนเลยครับถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งไทยเราสิ่งที่มันโบ๊ะแตกไปกว่านั้นก็คือโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาอย่างมาเลโสเจตานะครับมีการออกมาแถลงการตอบโต้หลังจากที่ฝั่งไทยเราเนี่ยได้รายงานไปในช่วงบ่ายว่ากัมพูชานั้นยั่วยุทั้งเคลื่อนรถถังเข้ามาบริเวณแนวชายแดนอย่างช่องตาเท่าได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดมาจากฝั่งกัมพูชาและก็มีการตรวจพบด่านกัมพูชานั้นเข้ามาใกล้เขตลวดหนามรวมทั้งกัมพูชาเนี่ยยิงปืนเพื่อตรวจสอบระยะห่างด้วยซึ่งเรื่องนี้เขมรก็มีการโต้แย้งออกมาครับว่าไม่ได้ยั่วยุหรือดำเนินการใดๆเลยแต่เสียงปืนที่ดังขึ้นมาหลายนัดมันมาจากฝั่งไทยเราเมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมานะครับว่ามีการยิงปืนสี่นัดด้วยกันทั้งเวลาตีสองตีห้า หกนาฬิกาและก็เจ็ดนาฬิกาแต่ก็ยังมีรายงานอัปเดตออกมาอีกสำหรับมาลีโสเจตานะครับก็แถลงการเพิ่มเติมเลยบอกว่าฐานกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในแนวหน้านั้นได้รับรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากฝั่งไทยใกล้กับพื้นที่ซุปตะปรีส่วนเวลา สิบหกนาฬิกาครับก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดจากฝั่งไทยบริเวณใกล้กับพื้นที่ช่องอันมะและก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้เนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นัดจากฝั่งไทยบริเวณใกล้พื้นที่แนวเขตชายแดนคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการ fake news ของเขมรนะครับที่อยู่ดีๆมาโต้แย้งไทยแล้วก็กุข่าวกุเรื่องว่ามีการยิงขึ้นถึงสามสิบนัดคือถ้าเกิดสามสิบนัดจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับและสถานการณ์เมื่อคืนนี้ก็ยังถือว่าปกติดีต้องรออัปเดตจากทางกองทัพภาคที่สองสำหรับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนตอนนี้ซึ่งก็ยังเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับเพราะฐานกัมพูชาหลายนายนะในพื้นที่โลกออนไลน์นั้นก็มีการโพสต์โดยเฉพาะหน่วย บี เอ็น คิว ครับ มีโชว์ฟิตพร้อมรบทุกวินาทีก็มีการโพสต์ภาพนิ่งหลายภาพเลยครับบางภาพก็มีรถหุ้มเกราะและก็รถถังอยู่ในภาพด้วยบางภาพก็ถ่ายอยู่ในหน่วยที่ตั้งในจังหวัดกันดารซึ่งข้อความก็มีการระบุว่าเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินแค่คำสั่งมานั้นก็พร้อมที่จะเข้าตีพร้อมรบสูงสุดทุกวินาทีเลยคือมันก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับเพราะ BHQ เนี่ยช่วงนี้ก็โพสต์หนักเหลือเกินรวมถึงทหารแนวหน้าของเขมรอื่นๆด้วยแล้วชาวเน็ตกัมพูชาครับก็ยังมีการแชร์คลิปทหารเขมรเคลื่อนย้ายรถถัง ที ห้าสิบห้า คลิปนี้เนี่ยก็ถูกถ่ายโดยชาวบ้านในจังหวัดพระตะบองซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนไปที่จุดไหนคือก็มีทั้งภาพและก็คลิปฝั่งเขมรเนี่ยเคลื่อนย้ายกำลังพลเอ่ยเคลื่อนอาวุธหนัก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ่ยแต่อีกเรื่องนึงที่ต้องติดตามกันเลยครับก็คือเรื่องของกองทัพกัมพูชาปิดความจริงไม่อยู่เลยครับตอนนี้เพราะถึงกับต้องออกแถลงการปฏิเสธเลยที่กรณีอินฟูของเขมรเนี่ยมีการแฉว่าทอดทิ้งทหารนับร้อยไว้ในป่าและก็ไม่นำไปฝังซึ่งก็มีการขู่ครอบครัวทหารด้วยว่าห้ามพูดเรื่องนี้โดยเด็ดขาดก็เป็นการแฉที่สุ่มเสี่ยงมากพอแฉแบบนี้ออกมาครับกลายเป็นประเด็นร้อนในกัมพูชาทันทีถึงขั้นที่กองทัพเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเองเลยหลังจากที่กิมซกนักวิเคราะห์ทางการเมืองกัมพูชาครับได้โพสต์ข้อความว่าฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตทิ้งทหารแนวหน้าหลายร้อยไว้ในป่าพร้อมกับไม่นำไปฝังแล้วก็มีการใช้กำลังทหารนั้นข่มขู่ครอบครัวของทหารไม่ให้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กองทัพกัมพูชาเองและก็ทหารทุกนายเนี่ยขอปฏิเสธอย่างถึงที่สุดและก็ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดงานตามประเพณีซึ่งก็แน่นอนครับปิดท้ายของเขมรก็บอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนและขอประณามอย่างรุนแรงอันนี้เป็นกองทัพเขมรที่ออกมาแถลงการเองเลยนะครับเป็นการปิดข่าวคนในประเทศของตัวเองว่าเฮ้ยฉันเนี่ยรบชนะไทยแต่ถึงอย่างไรแล้วไทยเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีทั้งภาพและก็คลิปแต่เขมรเนี่ยไม่ยอมรับอะไรง่ายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับชาติของพวกเขาเองซึ่งยังรวมไปถึงล่าสุดครับตีนาเศร้าเล่าความเท็จตีสองหน้าสำหรับฮุนเซนที่มีการออกมาเคลื่อนไหวในเวทีนานาชาติและก็มีการกล่าวหาไทยเราด้วยว่าขยายความขัดแย้งด้วยการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลที่บิดเบือนจนกลายเป็นข้ออ้างในการขับไล่ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเวทีระดับสหประชาชาติเลยครับที่รัฐมนตรีต่างชาติของเขมรได้ชี้แจงต่อคณะทูตหน่วยงาน ยู เอ็น ว่ากัมพูชายึดมั่นในการปฏิบัติตามเงื่อนไขหยุดยิงและก็บอกว่ามีความจริงใจลดความตึงเครียดพร้อมที่จะร่วมมือกับไทยทุกเรื่องเลยในหนังสือในกระดาษที่มีลายลักษณ์อักษรนะครับแต่ว่าในความจริงการกระทำจริงเขมรไม่ได้ทำอะไรร่วมกับเราเลยหรือว่าแทบจะน้อยมากซึ่งก็ยังนำเรื่องนี้เนี่ยปฏิเสธรับแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ด้วยและก็บอกว่าพื้นที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วนั้นเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ไม่ใช่พื้นที่ของไทยเราแต่อย่างใดซึ่งก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาของ เจ บี ซี อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมีการเคลื่อนไหวในเวทีนานาชาติกล่าวหาไทยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมก็ยัง ยึดมั่นคำเดิมนะครับไทยเรามีหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเราก็ถือว่าชัดเจนที่สุดนะทั้งเรื่องของภาพถ่ายทางอากาศเรื่องของเอกสารต่างๆรวมไปถึงเส้นแบ่งเขตแดนนะครับเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินเนี่ยมันก็มีเขตชัดเจนพื้นที่พิพาทเนี่ยมันก็อยู่ชัดเจนเลยว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ซึ่งก็อยู่ใจกลางหมู่บ้านของบ้านหนองจานด้วยซ้ำและก็ถือว่าเกี่ยวเนื่องกันครับเพราะในวันนี้ ยี่สิบหก กันยายนคณะ ไอ โอ ที กัมพูชาลงพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอีกแล้วนะครับโอ้โห ลงแล้วลงอีกมาแล้วมาอีกเมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะลงด้วยนะครับคือรอบนี้เนี่ยก็ได้พาคณะทูต ไอ โอ ที หรือว่าคณะประสานงานชายแดนของอาเซียนลงพื้นที่บริเวณใกล้จุดผ่านแดนครับโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่และก็ผู้ติดตามประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนเดินทางเข้ามาสำรวจและก็สังเกตการในรัศมีไม่ไกลจากแนวเขตสแลนตรงจุดที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่เราทำการกั้นเขตแดนเอาไว้โดยจากการตรวจสอบภาพมุมสูงนะครับก็พบว่าในขณะที่คณะทูต ไอ โอ ที อยู่ในพื้นที่นั้นยังไม่พบการรวมตัวกันของกลุ่มกัมพูชาเลยแต่ว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับก็มีการประเมินว่าถ้าเกิดคณะทูตเดินทางกลับไปแล้วเนี่ยอาจมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนเกิดขึ้นอีกเนื่องจากมีความพยายามปลุกปั่นให้เกิดการรวมตัวกันในหลายครั้งที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศบริเวณแนวชายแดนครับบ้านหนองยาแก้วยังคงมีเจ้าหน้าที่ไทยเราจากกองกำลังบุรพานั้นปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดโดยก็ได้มีการจัดกำลังลาดตระเวนเสริมจุดเฝ้าสังเกตการและก็เพิ่มกำลังพลในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันเหตุที่จะไม่คาดคิดและก็สร้างความไม่มั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนอันนี้ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่เขมรรู้สึกว่าจะเดินหมากหลายทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมากชายแดนกองทัพภาคที่สองหมากเวทีโลกหรือว่าหมากทางการทูตหมากเวทีอาเซียนซึ่งก็ต้องยอมอย่างหนึ่งคือความรวดเร็วนะครับที่ทำกันเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศแห่งสแกมเมอร์ด้วยนะครับที่หลอกลวงเก่งเตรียมแผนการดีแต่หลักฐานอาจจะไม่ชัดเจนก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้าจากกองทัพภาคที่หนึ่งกันอีกรอบหนึ่งเอาละมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเลยก็ว่าได้เพราะล่าสุดจับอีกแล้วครับเขมรมีการลักลอบเข้ามาเขตแดนไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ชกตาพยาและก็หน่วยตชดในพื้นที่บริเวณชายแดนสระแก้วนะครับได้ร่วมกันจับกลุ่มต่างด้าวกัมพูชาที่มีการลักลอบเข้าไทยโดยผิดกฎหมายในตำบลตาพระยาครับโดยมีจำนวนทั้งหมดสิบสามคนแบ่งเป็นชายแปดคนหญิงห้าคนแล้วก็น่าจะเหมือนเดิมด้วยนะครับอดอยากปากแห้งไส้แห้งหนีตายอยู่เขมรแล้วไม่มีงานทำหางานไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่สัมภาษณ์มาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยโดยเจ้าหน้าที่เองก็มีการจับกุมและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับหลังจากปิดด่านชายแดนสถิติการจับกุมสูงสุดในชกอรัญญประเทศเนี่ยเพียงสามเดือนเท่านั้นแต่ว่าจับผู้คนที่ลอบเข้าเมืองลอบออกเมืองเนี่ยเกือบเก้าร้อยคนโอ้โหเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับแล้วจำนวนเก้าร้อยเนี่ยจับเป็นชาวเขมรที่พยายามทะลักเข้ามาไทยเนี่ยเกือบห้าร้อยคนแล้วในตอนนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีนะครับว่าฮุนเซนนั้นอาจจะใกล้ล่มสลายเพราะแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยอยากกลับไทยอยากมาไทยถึงขั้นที่หลายครั้งหลายคราวต้องยอมจ่าย หกพัน เพื่อนำทางเข้ามาทำงานในเขตแดนไทยเราแต่ถึงอย่างไร เจ้าหน้าที่ก็ดักและก็ลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องและก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลาด้วยถ้าเกิดสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวนะครับทั้งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งและก็จันทบุรีตราดในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย